Haji Sulong ore berjayo besar. Tuhe wi dio. Permitoe dio denge kerajae Sie. Tapi di maso tu, kerajae pehe bek lain. Kerajae Sie tu dio pehe bek lain ke Haji Sulong. Sebab Haji Sulong tu apabilo dio ngaja tu, di balasoh tu penuh. Ore ngok-ngok ore gi denga. Sebut kato Haji Sulong tak dok doh ore Melayu. Di maso tu ore berilmu agamo. Oh, teriok. Ore adik-beradik yo saye. Maksud saye. Ha, saye kerano jaso yo. Hok yo mitok tu buleh belako. Duk ado lo ni denge kerubung, denge วิชา Melayu, masuk dale sekoloh Sie. Hok yo mitok tu buleh. Ni makno ore, hok supayo kato ore berkat, ore hok Tuhe wi hok yo mitok.
และก็ฮายีสุหลงนี่ส่งพ่อเหมือนกับไปเผยแพร่ศาสนาที่นคร ซึ่งพ่อนี่นับถือฮายีสุหลงซึ่งเป็นโต๊ะครูอะ เรียกง่ายๆ เป็นโต๊ะครู ความที่นับถือไปอยู่ยังยากลำบาก แต่ก็ต้องอยู่ ส่งตายอลงเอาอามอนนั่งบนตัก ตอนนั้นยังเล็กๆ อยู่ จำได้แค่นั้น พ่อแม่เคยพูดตลอดว่าเวลาไปหาอาแบ ซึ่งเขาจะเรียกตายอลงว่าอาแบ ไปหาอาแบทีไรอาแบไม่เคยอยู่ ไม่เคยได้เจออาแบ อาแบไปออกไปตรงนั้นออกไปตรงนี้ ถ้าอยู่ก็หมายถึงว่าอาแบกำลังสอนศิษย์อยู่ตอนนี้ ไม่ค่อยได้คุยกับอาแบสักเท่าไหร่ ซึ่งทำให้แม่นี่คิดถึง บางครั้งก็นั่งร้องไห้ คุยกับพ่อสองคน สามีภรรยา พ่อนี่คือเขาเหมือนเขาศรัทธาในตัวของตายอลง ซึ่งเป็นโต๊ะครูของเขา ก็อยู่ที่นั่นในนคร จนสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตที่นคร ไม่ยอมกลับมาปัตตานีอีกเลย
Baki 60 ปี dio ni, baru ore tahu ค้นคว้า mari mano ของจริง Dio mau สร้างเรื่อง atah dio tu. Dah. Ado dukocito apabilo kecek hayo ni ไม่รู้สึก Ore-ore satu ore mari nok bino Isle, ผลสุดท้าย jadi keno fitnah. Ya. Dio tak ado การเมือง ado gapo. Cumo แก้ปัญหา ore kito. Tapi keno fitnah. ผลสุดท้าย lah ni mau ยอมรับ tu yo sungguh. Dah. Ha, apo tengok semuo gaji wak Sie lah ni mano ตามรอย hok yo. Hok เจ็ดข้อ yo เสนอ dah lah. Tubik eh. Tapi ต้องใช้เวลา 60 ปี Makno kato ore ตามรอย yo lah ni, oh, Haji Sulong 70 ปี yo คำนวณ tubik doh. Sapa sini. Baru ke sini baru nok mari ติดตาม. Mano tu yo gi dulu.
ในมุมมองของฮายีสุหลง กับผม ได้ถูกปลูกฝังมาได้ยินประวัติมาตั้งแต่ตอนเด็กๆจากคุณแม่บ่อยนะครับว่า ฮายีสุหลงนี้เป็นผู้มีความรู้ กับผมเติบโตที่ภูเก็ต กับผม ก็ มีความตั้งใจว่า สิ่งที่ท่านฮายีสุหลงทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และคำสอนของท่านนั้น คำสอนของท่านตามแนวทางของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เป็น แนวทางที่จะทำให้เรา มีความสำเร็จทั้งในโลกนี้และโลกหน้ามันจะต้องมีผลตอบแทนขึ้นมาอย่างแน่นอนอยากให้ ชาวมาลายูแบบ ชาวมาลายูได้เรียนรู้ การอยู่ร่วมกัน ทั้งในหมู่ชาวมาลายูด้วยกันเองหรือต่างศาสนิกนะครับ
ทัศนะของผม ฮายีสุหลงน่า จะเป็นผู้นำทางศาสนาอิสลามของปัตตานี ถือว่าเป็นคนที่มองวิสัยทัศน์ ที่ดีของการปกครองอิสลามในจังหวัดปัตตานี ซึ่งสมัยท่านที่เป็น ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี ในสมัยนั้นท่านได้ยื่นเสนอ ข้อเสนอ7ข้อให้รัฐบาลไทย ทำให้เป็นปฐมเหตุ ผู้ต้องหา ในคดีกบฏและ หมิ่นประมาทรัฐบาลท่านก็ได้พิสูจน์ให้ศาลยุติธรรมเห็นว่าท่านไม่มีความผิดในข้อหากบฏ ถือว่าท่านเป็นนักต่อสู้ หรือว่าเป็นวีรบุรุษแห่งเมืองปัตตานีครับ
ก็เป็นคนดีเป็นผู้นำศาสนา เท่าที่ได้รู้มานะ ประชาชนก็รักใคร่ ท่านยังเด็กๆไงยังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ แต่จำได้อยู่ป.1 ป.2 ยังวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ยหายสาบสูญนี่ก็จำได้ว่าเคยไปกับซิตี้ที่สงขลาครั้งหนึ่งตอนนั้นโตขึ้นแล้วอยู่ประมาณป.3 อ่ะซิตี้มามอเนี่ยแหละชวนจิจ้าไป สงขลา ยังจำหน้ายอได้แหละ ยังวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะบ้านใหญ่นั้นวิ่งเล่นใต้ต้นชมพู่มันเยอะไงเมื่อก่อนเนี่ย ยังจำได้วิ่งเล่นอะไร แต่ไม่ได้คุยอะไรเพราะเรายังเด็กอยู่แกก็เดินไปอย่างนั้นแหละ ทีก็ลงมาข้างล่าง นั่นแหละ จีจ้าก็ไม่สนใจเท่าไหร่ว่ายังเด็กนะไม่ได้สนใจอะไร รู้สึกว่ายิ้มยากอะนะ ยิ้มยาก ขรึมอะขรึม
Banyok ke ayoh เป็นคนบอก Ayoh royak lah semuo, ayoh muk yo royak, mugo dio yo kato yo kecik-kecik yo duduk ngan Ayoh Long. Yo duduk ngan Ayoh Long, Ayoh Long ni supo ngan pondok, buko pondok ke. Ha, pondok di Bala tu ado ore mengaji Quran, nak male, yo mengaja nak male. Ayoh ni jadi budok ni ore คนสุดท้อง haluh sekali lah. Pah dio kecik tiko tu Ayoh Long duk ngaja, duk gapo, yo duk royak dio tu mujur jadi akik air ore, akik air, wak teh ko ore gitu yo. Pah tu Ayoh Long tu duk murih lah, wak apo tak mengaji gatik. Ayoh Long ก็เลยบังคับให้ dio ngaji, yo ก็เลยได้เรียนรู้ ngaji Quran gapo buleh lah. Anok Ayoh Long lah. Ayoh Long ni เป็นคนที่มุมานะ แล้วก็เป็นคนที่ว่าสร้างกฎหมายอิสลาม dale Tani. Ore panda lah, ore bijok, สร้างปฏิทินอิสลาม หลายๆ อย่าง Ayoh Long ได้สร้างอะไร tu lah. Yo jadi ore ดัง lah, semuo ore Petani semuo kena dio. Kerano dio เก่ง แล้วก็ dio ทำจริงด้วย
Ayoh Long ni yo ore dulu ore ngaji tinggi deh. Yo gi ngaji di Mekoh. Pah yo kelik mari ngaja kok ni, jadi ore rama dio ngaji ngan dio ni deh. Ore kene dio, yo gi ngaja rumoh atik. Ha, gi kok nung atik. Jadi ore tahu kato Tok Ayoh Long ni ngaja sungguh. Jadi ore banyok. Tu lah dio banyok kato, ngaja gapo ni? Nok wak, nok ambik เมือง semuo dah. Tapi yo ngaja ore nok ore reti, ore nok reti banyok dulu. Ambo diri tok de jugok ngan Tok Ayoh Long ni. Tapi ambo kato alah haluh budok-budok ni. Tok reti gapo lagi. Mari tahu belake ni nah. Ha, kado hok Tok Ayoh wak, Ayoh Long wak dulu tu deh. Ngan lo ning tu betul lah. Betul hok Tok Ayoh Long lah. Hok lo ning napok nok gi kok lain.
Haji Sulong ialah orang yang pertama memikir baiki masyarakat Melayu Islam di Petani, dan mereka juga berkumpul tok guru dale Petani mengadakan Majlis Ugamo Islam Wilayah Petani, dan mereka dilantik oleh babo-babo guru-guru menjadi ketua Majlis Ugamo Islam Wilayah Petani. Dan cara mereka dakwah boleh jadi dak serupa dengan guru-guru babo-babo yang lain.
Misalnya, cara dakwah mereka pergi masuk kampung-kampung, panggil ore kampung suruh mari belajar, mudah-mudahan ore asal kampung kato duk main judi lah. Misalnya ado belago aye, belago nak karing, dan mereka juga usaha panggil demo tu suruh mari.
ขณะนั้นผมเรียนอยู่ในประเทศมาเลเซียนะ เวลาปิดเทอมก็กลับบ้าน กลับบ้านเจอคุณพ่อฮายีสุหลง คุณพ่อบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไปสงขลา เพราะตำรวจสันติบาลเรียกไปพบ แกเอาพี่ชาย <coughs> อาหมัดไปช่วยเป็นล่ามด้วย ก็เลยเช้าหลังซุโบฮ์ ก็เลยคุณพ่อก็เลย <coughs> ออกจากบ้าน แล้วผมลงไปส่งที่บันไดบ้าน ก็เห็นสองคนพ่อลูก คุณพ่อกับพี่ชาย ลงบันไดไปนั่งรถแท็กซี่มารับนะ เพราะว่าจะไป เสร็จแล้วจะกลับมา <coughs> คิดว่าน่าจะเป็นตอนเย็น ไม่มีใครนึกเลยว่าวันนั้นน่ะ พวกเราเห็นคุณพ่อฮายีสุหลงเป็นครั้งสุดท้าย
ถ้าคนในครอบครัวของท่านถูกอุ้ม หรือถูกฆ่าให้เสียชีวิตเนี่ย ท่านรู้สึกอย่างไร อันหนึ่งที่ต้องบอกนั่นคือการให้อภัยนะคะ แล้วก็ในเรื่องความโกรธแค้น ในเรื่องของความที่อยากจะตอบโต้เนี่ย คงไม่ใช่สิ่งที่สำคัญนัก แต่ว่าอยากให้ทุกคนเรียนรู้ มีบทเรียนต่างๆ ประวัติศาสตร์ ไม่อยากให้ซ้ำรอยในสิ่งที่ไม่ดี ควรจะศึกษาในสิ่งที่ประวัติศาสตร์ให้บทเรียน ให้บทที่เราต้องมาศึกษาต่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต เราสามารถที่จะพัฒนาให้ปัจจุบันดีขึ้นได้อย่างไร ท่านไม่ใช่บุคคลสำหรับครอบครัวโต๊ะมีนาหรือโต๊ะมีนานเท่านั้นนะคะ ถือว่าท่านเป็นบุคคลสาธารณะที่เป็นแบบอย่างที่ให้ลูกหลานที่อยู่ปัจจุบันนี้ แล้วก็ชาวปัตตานีเนี่ย ระลึกถึงว่าสิ่งที่ท่านทำไม่ใช่เฉพาะให้กับครอบครัวของท่านเท่านั้น แต่สำหรับชาวมลายูมุสลิมที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยค่ะ